This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ยังคงอยู่ในซีรีส์ของการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนนะครับความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราเล่าถึงช่วงของความล้มเหลวของต้าเย่จิ้นหรือว่าการก้าวกระโดดต้องการปรับประเทศให้กลายมาเป็นอุตสาหกรรมอย่างเต็มรูปแบบของเหมาเจ๋อตุงที่นำไปสู่การที่ผู้คนจำนวนนับสิบล้านต้องเสียชีวิตลงเพราะว่าอาหารนั้นไม่เพียงพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่มีใครรู้นะครับว่าเหมาเจ๋อตุงหลังจากที่สูญเสียบารมีไปเยอะพอสมควรแล้วเนี่ยท่านอยากจะถอยกลับลงมาหรือท่านอยากที่จะรักษาบารมีของท่านเอาไว้ดังนั้นครับภรรยาของท่านก็คือนางเจียงชิงซึ่งตอนนี้สามารถที่จะเข้ามามีบทบาทในพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้แล้วเพราะว่าพ้นช่วงสัญญา ยี่สิบ ปีที่เธอนั้นจะไม่เข้ามามีบทบาทในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเธอจึงได้คิดแบบนี้วัฒนธรรมคืออาวุธ โรงละครไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่เฉพาะในโรงละครละครสักเรื่องหนึ่งสามารถที่จะใช้ประเทศทั้งประเทศเป็นฉากได้พล็อตเรื่องในการที่จะนำทำให้พระเอกนั้นกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งคือการที่ต้องใช้นโยบายที่ว่าใครก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์กับการปฏิวัติใครก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์กับชนชั้นที่กดขี่ขูดรีดสิ่งนั้นต้องถูกทำลายและนี่ก็คือที่มาของการปฏิวัติวัฒนธรรมวันนี้มาไล่เรียงกันต่อครับว่าการปรับวัฒนธรรมให้เป็นอาวุธและการทำให้เหมาเจ๋อตุงก้าวกลับมาในการที่จะมีบารมีเต็มรูปแบบหลังจากความล้มเหลวต้าเย่จิ้นหรือการพาประเทศก้าวกระโดดไปไกลๆแต่ล้มเหลวนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่างที่บอกครับนางเจียงชิงซึ่งเป็นตัวเอกหรือเป็นสถาปนิกเอกของช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมนี้เนี่ยเธอสมรสกับเหมาเจ๋อตุงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครับภายใต้เงื่อนไขที่บรรดาแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะยิ่งเลยหลิวเส้าฉีกับโจวเอินไหลกำหนดเอาไว้ก็คือนางห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเป็นเวลา ยี่สิบ ปีตัวเธอเองครับจากเดิมหลังจากสมรสไปแล้วเก็บเนื้อเก็บตัวไม่มีบทบาททางการเมืองเธอเริ่มต้นบทมีบทบาททางการเมืองมากขึ้น ปรากฏตัวกับประธานเหมาที่หน้าฉากมากขึ้น เข้าประชุมในการประชุมสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเทียบเท่ากับสิ่งนี้ครับกล่าวคือคนที่ทรงอำนาจที่สุดในจีนเวลานั้นก็คือประธานเหมารับฟังเธอมากขึ้นเรื่อยๆและจริงจังกับความคิดของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ อาวุธหลักของเธอในฐานะที่เธอกลับมาดูแลเรื่องการแสดงก็คือเรื่องการแสดงที่เธอเข้าไปรับผิดชอบเรื่องของงิ้วปักกิ่ง การแสดงของเธอเริ่มต้นในการแนะนำบทละครใหม่ๆบทละครที่สำคัญที่สุดของเธอก็คืองิ้วเรื่องขุนนางจีนในสมัยหมิงที่มีชื่อว่าไห่รุ่ยในรัชสมัยพระเจ้าเจียจิ้งหรือว่าจักรพรรดิหมิงเสินจงจักรพรรดิหมิงองค์ที่สิบสอง บทงิ้วว่าด้วยเรื่องของไห่รุ่ย นอกเหนือไปจากเจียงชิงแล้วยังมีคนประพันธ์อีกหนึ่งคนคนนั้นก็คือเหยาเหวินหยวนเหยาเหวินหยวนถ้าใครจำชื่อได้นะครับต่อมาเขาคือหนึ่งในสี่แกนนำของแก๊งสี่คนร่วมเขียนบทละครเรื่องไห่รุ่ยด้วย ถามว่าบทงิ้วเรื่องนี้เนี่ยสำคัญอย่างไรครับ ไห่รุ่ยเองในประวัติศาสตร์แล้วมีบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของราชสำนักหมิงที่ละเลยพสกนิกรผู้ยากไร้แบบเปิดเผยในท้องพระโรงต่อหน้าพระพักตร์ของจักรพรรดิเจียเจิ้งหรือจักรพรรดิหมิงเสินจง ไม่รู้ว่าประธานเหมากับนางเจียงชิงคุยอะไรกันก่อนหรือเปล่าแต่ในที่ประชุมพรรคครั้งสำคัญที่หลูซานประธานเหมาถามในที่ประชุมว่ามีใครในที่นี้กล้าเป็นไห่รุ่ยหรือเปล่า หรือว่าทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าหน้าที่พรรคที่ลืมอุดมการณ์ต้องสร้างชีวิตที่ดีให้กับชนชั้นกรรมอาชีพที่ถูกขูดรีด ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ก็คือประธานเหมากำลังถามว่าวันๆสมาชิกพรรคข้าราชการในระบอบคอมมิวนิสต์เริ่มต้นละเลยประชาชนและทำตัวเป็นอภิสิทธิชนเหมือนข้าราชการในราชสำนักหมิงหรือเปล่า ไม่แต่เพียงแค่นี้ครับ บทงิ้วบทนี้อีกด้านหนึ่งมันถูกตีความว่ามันเป็นการเขี่ยนายพลเผิงเต๋อหวายผู้วิพากษ์วิจารณ์เหมาเจ๋อตุงอย่างรุนแรงออกจากเส้นทางการเติบโตทางการเมืองด้วย เพราะเผิงเต๋อหวายซึ่งเป็นจอมทัพหมายเลขสองนะครับของกองทัพแดงสาธารณรัฐประชาชนจีนถูกเปรียบเทียบว่าเป็นไห่รุ่ย ข้าราชบริพารขุนนางที่กล้าวิจารณ์ฮ่องเต้หมิงเสินจงต่อหน้าพระพักตร์อีกด้วย ไม่รู้ว่ามันตีความถูกหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าปีที่เผิงเต๋อหวายจอมทัพหมายเลขสองของกองทัพแดงถูกปลดคือหลังจากการประชุมที่หลูซานตรงนี้ และไม่ใช่แค่ตัวเผิงเต๋อหวายครับแต่ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพแดงก็คือจอมพลจูเต๋อ ออกมาปกป้องเผิงเต๋อหวายซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาถูกลดบทบาทไปด้วยอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งครับก็คือจางเหวินเทียนแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่เดินทางไกลมาด้วยกันจำได้ไหมครับจางเหวินเทียนคือบุคคลที่ต่อต้านการแต่งงานระหว่างประธานเหมา กับนางเจียงชิงมีความหมายว่าหลังจากที่ถูกแนะนำละครเรื่องไห่รุ่ยที่การประชุมที่หลูซานบุคคลที่เป็นแกนนำพรรคสามท่านถูกลดบทบาทโดยทันที เอาละครับตอนนี้เหมือนเวทีถูกเคลียร์เรียบร้อย The stage is set เวทีถูกจัดแล้ว ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยแล้วพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก่อนการเริ่มต้นการปฏิวัติวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการเหมาเจ๋อตง แต่งตั้งให้เจียงชิงภริยาเป็นรองประธานตั้งหน่วยงานจัดตั้งใหม่ที่มีชื่อว่าหน่วยงานปฏิวัติวัฒนธรรมก็คือจงยานเหวินฮวาเกอมิ่งเสี่ยวซุยโดยมีเฉินโปต้าเป็นประธานแต่คนที่เป็นผู้นำจริงๆไม่ใช่เฉินโปต้าครับแต่เป็นเจียงชิง แกนนำของหน่วยงานนี้ต่อมาก้าวขึ้นมาเป็นหน่วยงานที่ทรงพลังอำนาจที่สุดในจีนมาเป็นเวลาสิบปี เจียงชิงและพวกของเธออีกสามคนอันได้แก่หวางหงเหวินเหยาเหวินหยวนจางชุนเฉียวต่อมาแกนนำของหน่วยงานนี้สี่คนถูกเรียกกันว่าซื่อเหยินปางแก๊งสี่คน ด้วยบารมีของประธานเหมาเจ๋อตุงพร้อมด้วยสคริปต์ที่มีแกนเรื่องเป็นเรื่องการปฏิวัติวัฒนธรรม กลไกรัฐที่ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการจุดพลุเรื่องของการต่อต้านการเป็นปฏิปักษ์กับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์การเป็นปฏิปักษ์กับการปฏิวัติของชนชั้นผู้ถูกกดขี่ สิ่งนี้กระแสต่อต้านของบรรดาสมาชิกแกนนำพรรคและข้าราชการในยุคนั้นก็อุบัติขึ้น คำว่าอยู่บนภูดูเสือกัดกันถูกนำมาใช้ บรรยายท่าทีของประธานเหมา ในกรณีนี้ มองว่านางเจียง ชิงคือฝ่ายซ้ายผู้มาปฏิวัติวิถีของคอมมิวนิสต์จีนในช่วง สิบเจ็ด ปีแรก อีกฝ่ายหนึ่งคือบรรดาแกนนำพรรคและข้าราชการชนชั้นวิชาการในยุคดังกล่าว แต่หลายฝ่ายมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่การที่ประธานเหมานั้นนั่งอยู่บนภูดูเสือกัดกันครับ กล่าวคือท่านไม่ได้เป็นกลางหากแต่ลึกๆแล้วประธานเหมา ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกสูญเสียบารมีจากความล้มเหลวในการปฏิรูปประเทศผ่านนโยบายเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นอุตสาหกรรม จริงๆแล้วท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนนางเจียง ชิงอยู่เบื้องหลังแบบที่ตัวเองไม่ต้องตวัดกระบี่แม้แต่ครั้งเดียว ด้วยสคริปต์ที่ถูกเขียนบทมาอย่างดีเชิดชูประธานเหมาว่าเป็นตัวแทนของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ที่บริสุทธิ์ที่สุด ผ่านหนังสือสีแดงเล่มเล็กเหมาเจ๋อตงซื่อเสียง ผนวกกับการเริ่มต้นปลุกระดมให้กับประชาชนที่ตอนนั้นก็คือคนรุ่นใหม่ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆสถาปนาตนเป็นประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่อองครักษ์แห่งการปฏิวัติหรือว่า Red Guard หงเว่ย เป็นนกลไกในการท้าทายอำนาจของแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์ข้าราชการและนักวิชาการ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครย้ายมาจากไหนจะเป็นระดับโปลิตบูโรทุกคนก็ถูกคุกคามได้โดยประชาชนทั้งสิ้นเพราะบนแผ่นดินนี้ไม่มีใครใหญ่เกินใครประชาชนใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินผิดจากนี้ล้วนแต่เป็นการเป็นปฏิปักษ์ต่ออุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ประชาชนสามารถต้องข้อหาทุกคนได้ทั้งหมด ใครไม่ยินยอมที่จะถูกตรวจสอบ คนนั้นคือเป็นปฏิปักษ์ต่อแนวความคิดของประธานเหมา บุคคลที่เป็นเป้าหมายหลักๆในการกวาดล้างครั้งนั้นแน่นอนครับก็คือบรรดาแกนนำพรรคที่ร่วมกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่กลุ่มผู้เดินทางไกลร่วมกันผู้ร่วมก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนกันมาได้แก่หลิวเส้าฉีเติ้งเสี่ยวผิงโจวเอินไหลกล่าวคือบุคคลที่เห็นต่างกับนโยบายการปฏิรูปอุตสาหกรรมแบบก้าวกระโดดของประธานเหมาในช่วงนั้นนั่นแหละ บางคนที่เป็นสหายจากการเดินทางไกลกลับต้องเอาตัวรอดด้วยการวางตัวนิ่งเฉย รอคลื่นลมแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมนั้นสงบลงไปเองเช่นกรณีของหลินเปียวเดี๋ยวจะไล่เลียงถึงเรื่องของหลินเปียวนะครับแต่ดูเหมือนกับว่า นอกจากแก๊งสี่คนแล้วไม่มีแกนนำคนไหนที่ให้การสนับสนุนพายุทางการเมืองที่บ้าคลั่งนี้เลยทุกคนรู้ดีว่าสิ่งนี้คือหน้าฉากที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะซัดพวกเขาทุกคนให้ออกไปจากแกนกลางอำนาจทั้งหมด เป้าหมายแรกของการปฏิวัติวัฒนธรรมหนีไปได้ครับหลิวเส้าฉีประธานาธิบดีและประธานพรรคคอมมิวนิสต์ร่วมพูดง่ายก็คือร่วมกับประธานเหมานั่นแหละครับพูดง่ายๆเป็นบุคคลที่ใหญ่อันดับที่สองนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและสาธารณรัฐประชาชนจีน ตัวเขาและภรรยารู้ดีครับว่าพวกเขาคือเป้าหมายแรกของการปฏิวัติวัฒนธรรม ไม่แต่เพียงเรื่องความขัดแย้งเห็นต่างด้านนโยบาย หากยังมีความขัดแย้งในเรื่องแบบผู้หญิงต่อผู้หญิงด้วย ภริยาของหลิวเส้าฉีคือนางหวางกวางเหมยในฐานะที่เป็นภริยาของประธานาธิบดี สมัยก่อนเรียกว่าประธานประเทศนะครับ เธอเดินทางไปเยือนต่างประเทศในฐานะคู่สมรสของหลิวเส้าฉี และได้รับการยอมรับในความเป็นสุภาพสตรีจีนที่งดงาม เจียงชิงบอกกับเธอว่า กวางเหมยตอนไปต่างประเทศอ่ะอย่าใส่สร้อยคอวูบวาบมันดูไม่ดี มันดูเป็นทุนนิยม นางหวังกวางเหมยไม่ได้คิดเป็นเรื่องใหญ่และสวมใส่มันระหว่างการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ เจียงชิงหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติเพื่อชนชั้นผู้ถูกกดขี่ เดือนกรกฎาคมก็คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรมหลิวเส้าฉีโดยที่ทำการพรรคคอมมิวนิสต์นะครับคำว่าคำว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจจะไม่ได้มีความหมายว่าตัดสินใจเป็นหมู่คณะนะครับแต่น่าจะหมายถึงนางเจียงชิงกับประธานเหมานั่นแหละครับปลดเขาออกจากการเป็นประธานพรรคคอมมิวนิสต์คนที่หนึ่งแล้วแต่งตั้งหลินเปียวขึ้นมาเป็นผู้นำแทนที่ หลินเปียวเองรู้ดีว่ามันหมายถึงอะไรไม่อยากจะรับแต่ก็จำเป็นต้องรับแบบไม่เต็มใจ เพราะว่าหลินเปียวตระหนักครับว่านี่คือเกมการเมืองแต่ตัวเองต้องอยู่นิ่งๆเพราะมันคือโหมดการอยู่รอด สิบสามธันวาคมหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกครับก็คือหกเดือนหลังจากนั้น หลิวเส้าฉีตัดสินใจลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีและย้ายตนเองกับครอบครัวไปอยู่ที่เหยียนอันมณฑลซานซีหรือไม่ก็เลือกที่จะไปอยู่ที่หูหนานเพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายที่เรียบง่ายเป็นการลดแรงกระแสกดดันที่เชี่ยวกราก การถอยของท่านอาจจะทำให้การปฏิวัติวัฒนธรรมค่อยๆเบาลงก็ได้ ห้าวันหลังจากนั้นสิบแปดธันวาคมจางชุนเฉียวสั่งการให้ไขว้ต้าฟู่ผู้นำเรดการ์ดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชิงหวานำนักศึกษานับพันคนรณรงค์ไปเอาตัวหลิวเส้าฉีมารับการพิพากษาของประชาชน ปีต่อมาทั้งตัวเขาหลิวเส้าฉีและมาดามหวังกวางเหมยถูกควบคุมตัวจากบ้านพักของตัวเองเข้ารับการพิจารณาคดีในข้อหาแหล่งซ่อมสุมการเป็นชนชั้นทุนนิยมทรยศต่ออุดมการณ์ ผู้ที่ประกาศว่าเขาคือผู้ทรยศต่ออุดมการณ์มีชื่อว่าโจวเอินไหลนายกรัฐมนตรีของจีนหนึ่งในสหายผู้ใกล้ชิดกับเขามาหลายสิบปี ภริยาของท่านมาดามหวังกวางเหมยถูกทำให้อับอาย เรดการ์ดบังคับให้ท่านสวมใส่กี่เพ้าชุดที่นางเจียงชิงจงเกลียดจงชังและกระทำทารุณต่อหน้าสาธารณชนนางหวังกวางเหมยตายในคุกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หลิวเส้าฉีถูกปลดออกจากทุกตำแหน่งด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีถูกควบคุมตัวที่ทำเนียบจงหนานไห่สองปี ก่อนที่จะถูกย้ายไปยังเรือนจำที่ไคฟงมณฑลเหอหนานสุขภาพของท่านที่ไม่สู้ดีอยู่แล้วป่วยระหว่างการถูกควบคุมตัวจนถึงแก่อสัญกรรมในเดือนตุลาคม หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยวัฒนธรรมใหม่ในยุคนั้นศพของท่านไม่ได้รับการฝังตามธรรมเนียมแต่ถูกเผาไม่ให้เหลือซากหน่วยงานที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานนี้ดังที่เรากล่าวไปแล้วครับเป็นหน่วยงานเล็กๆแต่มีอำนาจมากที่สุดในจีนในช่วงเวลานั้นก็คือกลุ่มงานปฏิวัติวัฒนธรรมกลางหรือว่าจงยางเหวินฮว่าเก้อมิ่งเสียวจู่คำว่าเสียวจู่ครับแปลว่าเล็กครับแต่อย่างที่บอก มันคือกลไกในการขยายอิทธิพล ของเจียง ชิงและแน่นอนก็คือของเหมาเจ๋อตุง จนตัวของมันเองใหญ่โตมโหฬารเฉินโปต้าถูกตั้งเป็นประธานถูกยึดอำนาจภายในและถูกแขวนเอาไว้จนเขาสิ้นบทบาทภายในพรรค เจียง ชิงและพวกขยายอำนาจจนมีอำนาจจนกระทั่งใหญ่กว่าคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเหนือกว่าโปลิตบูโรเหนือกว่าคณะกรรมการชุดใดๆอยู่ภายใต้คนแค่คนเดียวนั่นก็คือประธานเหมาเจ๋อตง ในแง่ทางการเมืองแล้วครับเจียง ชิงก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการประชุมพรรคครั้งที่เก้าในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ว่าง่ายๆเป็นโปลิตบูโรเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดินจีนอย่างเป็นทางการก่อนเดินหน้าต่อขอไล่เรียงสักนิดนะครับว่ากลุ่มแก๊งสี่คนนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีสี่คนนะครับก็เหมือนกับวง โฟร์อีฟ ละครับไม่ได้มีสี่คนนะครับมีมากกว่าสี่แต่เรียกว่า โฟร์อีฟ แกนนำของพวกเขามีสี่คนครับแต่จริงๆแล้วยังมีสมาชิกอื่นๆอีกนะครับคังเซิง เซี่ยฟู่จือเฉินโปต้าเหมาหยวนซินรวมอยู่ด้วยแต่สี่คนที่เป็นแกนหลักจริงๆก็คือบุคคลที่เรารู้จักชื่อนั่นแหละครับนางเจียง ชิงเรารู้แล้วว่าเธอมาจากไหนจางชุนเฉียวครับมาจากไหนเขาเป็นคนซันตงครับเป็นนักหนังสือพิมพ์สายปฏิวัติของหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อว่าเจียฝังที่แปลว่าปลดปล่อยนั่นแหละครับ เขาเข้าตาเหมาตอนที่เขียนบทความทำลายอุดมการณ์ของพวกกระฎุมพีฝ่ายขวาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คนถัดมาครับเหยาเหวินหยวนคนนี้เป็นนักหนังสือพิมพ์สายปฏิวัติของหนังสือพิมพ์นะครับเหวินฮุ่ยเป้าเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเขียนบทงิ้วที่มีบทบาทในการระเบิดการปฏิวัติวัฒนธรรมจำได้ไหมครับเรื่องขุนนางตงฉินในราชสำนักหมิงที่มีชื่อว่าไห่ยุ่ยถูกปลดจากราชสำนัก ดังที่ได้กล่าวไปแล้วครับว่าตอนนั้นคือการจุดระเบิดการปฏิวัติวัฒนธรรมส่วนอีกหนึ่งคนครับหวางหงเหวินเป็นคนงานสายปฏิวัติที่ทำงานที่โรงงานทอผ้าฝ้ายที่เซี่ยงไฮ้มาก่อนจากนั้นเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการปฏิวัติวัฒนธรรมที่เซี่ยงไฮ้ก่อน อีกคนหนึ่งครับที่เป็นเป้าแรกๆต่อจากหลิวเส้าฉี จะเป็นใครไปไม่ได้ครับเติ้งเสี่ยวผิงครับทั้งเติ้งเสี่ยวผิงเองและครอบครัวของท่านเป็นหนึ่งในเป้าหมายใหญ่ของแก๊งสี่คนเพราะเป็นหนึ่งคนที่เสนอนโยบายอื่นระหว่างที่เหมาต้องการจะเดินหน้าในนโยบายก้าวกระโดด Great Leap Forward ตั้งแต่ช่วงต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับเรดการ์ดจับกุมตัวบุตรชายคนโตของเขาก็คือเติ้งผู่ฟางไปซ้อมทรมานเติ้งผู่ฟาง และเติ้งผู่ฟางเองตกลงมาจากตึกที่ถูกควบคุมตัวว่ากันว่าโดนโยนลงมาจากตึกสี่ชั้นจนกระทั่งตัวเขากลายเป็นผู้พิการตลอดชีวิต ในปีต่อมา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับเติ้งเสี่ยวผิงที่ถูกบีบให้ลาออกจากเกือบทุกตำแหน่งเลยเหลือตำแหน่งเดียวครับก็คือกรรมาธิการในกองทัพปลดปล่อยประชาชนถูกส่งไปยังเมืองซินเจี้ยนที่มณฑลเจียงซี ตอนนั้นอายุ หกสิบหก ปีแล้วนะครับ ต้องทำงานเป็นคนงานในโรงงานรถแทรกเตอร์ ที่ทำต่อมาอีก สี่ ปีจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ระหว่างถูกเนรเทศไปยังเจียงซีครับ เติ้งถูกแขวนให้บรรดาเรดการ์ดด่าทอ ประนามหยามเหยียดโดยตลอดระยะเวลาแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรม แต่ด้วยความที่เติ้งเสี่ยวผิงเป็นคนนิ่ง เยือกเย็น ถูกกระทำขนาดไหนก็ยังทำหน้าที่ของเขาในโรงงานรถแทรกเตอร์ด้วยความนิ่งสงบ หากมีเวลาว่างก็หยิบปากกากระดาษมาเขียนบทความเก็บเอาไว้ อาจจะถามว่า เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี้เนี่ยตอนที่ไทยเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนั้นการปฏิวัติวัฒนธรรมยังไม่สิ้นสุดเลย เหตุไฉนท่านเติ้งเสี่ยวผิงจึงกลับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี ก็แสดงว่าท่านไม่ได้กลับมาหลังการปฏิวัติวัฒนธรรม แต่กลับมาดำรงตำแหน่งในยุคที่แก๊งสี่คนยังเรืองอำนาจอยู่ ถูกไหม ถูกครับ แต่ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวกลับมาไล่เรียงกันต่อครับ คำถามที่น่าสนใจและถูกถามกันมาโดยตลอดเลย ก็คือท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ นายกรัฐมนตรีโจวเอินไหล หนึ่งในผู้ที่เป็นแกนนำคนสำคัญยิ่งของพรรคเหมือนไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ท่าทีของท่านโจวเอินไหลคืออะไรกันแน่ บางคนบอกว่าท่านอยู่ในโหมดของการเอาตัวรอด บางคนบอกว่าท่านเห็นดีเห็นงามกับฝ่ายปฏิวัติ ไม่ใช่ครับ เราไปดูบทบาทของท่านในช่วงนั้นดูครับ ถ้ามองอย่างผิวเผินบ้างก็ว่าท่านลอยตัวเหนือความขัดแย้ง ท่านเป็น yes man ของเหมาเจ๋อตุง ปล่อยให้นางเจียงชิงแก๊งสี่คนทำอะไรก็ได้ คุกคามใครก็ได้ ท่านเพียงแค่รักษาชีวิตและรักษาตัวของท่านเอาไว้ แต่เสียงในประวัติศาสตร์จำนวนมากมองว่ามันคือความจำเป็นที่ตัวท่านโจวเอินไหลต้องวางตัวเช่นนั้น ท่านจะลุกขึ้นมาต่อต้านกระแสความบ้าคลั่งที่เชี่ยวกราก ตัวท่านเองก็จะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกกระทำที่ไม่สามารถที่จะลดผลกระทบของกระแสการปฏิวัติวัฒนธรรมที่ไร้สติได้ และหากเป็นเช่นนั้นท่านก็จะไม่สามารถช่วยใครที่เป็นผู้ถูกกระทำได้เลย คำพูดของเติ้งเสี่ยวผิงจะผู้ถูกกระทำที่ต่อมาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่สองนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เคยกล่าวเอาไว้หลังจากที่เมฆหมอกเริ่มจางลงบอกว่าบทบาทของท่านโจวเอินไหลท่านโจวเอินไหลต้องอดกลั้นทำในสิ่งที่ฝืนมโนธรรมของตัวท่านเป็นเวลายาวนาน เพื่อลดผลกระทบของการปฏิวัติวัฒนธรรมในครั้งนั้น ถ้าท่านโจวไม่รักษาตัวรอด หลายสิ่งหลายอย่างอาจถูกทำลายและสูญเสียไป อย่างไม่มีวันกลับ แม้ว่าตัวท่านเองครับท่านโจวเอินไหลจะเป็นเป้าสำคัญนะครับของนางเจียงชิงแก๊งสี่คนและกลุ่มเรดการ์ดแล้วครับหรือว่าหงเว่ยแต่จริงๆแล้วท่านโจวเอินไหลคือเป้าหมายที่สามต่อจากหลิวเส้าฉีและเติ้งเสี่ยวผิงแต่ด้วยการที่ตัวท่านตระหนักดีว่าถ้าหากว่าท่านประคับประคองสถานภาพนั้นได้ท่านจะเอาอำนาจที่ท่านมีในมือสามารถรักษาชีวิตบุคคลสำคัญ ก็เลยทำให้ท่านต้องยอมเสียสละและฝืนใจทำในสิ่งที่ทำให้ท่านเจ็บปวดก็ตามแต่ บางครั้งท่านต้องยอมลงนามในหมายจับกุมตัวบุคคลที่ถูกล็อกเป้าว่าเป็นผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับการปฏิวัติ บางครั้งท่านต้องยอมเห็นคนที่อยู่ใกล้ชิดนั้นถูกกระทำ ตัวอย่างที่หนักหน่วงที่สุดครับคือการที่ท่านถูกบังคับให้ลงนามในหมายจับกุมบุตรบุญธรรมของตัวท่านเองก็คือซุนเหวยซื่อจำได้ไหมครับที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ episode แรกๆเลย บุตรบุญธรรมของท่านคนนี้เคยมีเรื่องบาดหมางกับนางเจียงชิงตั้งแต่ครั้งที่ทั้งสองคนนั้นอยู่ที่ฐานที่มั่นที่เหยียนอันที่ทั้งสองคนทำหน้าที่เกี่ยวกับการแสดงดนตรีมหรสพสำนักกองทัพแดงและพรรค เมื่อนางเจียงชิงคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดหนึ่งในบุคคลที่เป็นเป้าของเธอไม่รู้เป็นเป้าอุดมการณ์หรือเป้าส่วนตัว คือการที่เธอออกหมายควบคุมตัวซุนเหวยซื่อ ซุนเหวยซื่อและสามีก็คือนายจินซาน ก่อนหน้านั้นหลบหนีไปยังพื้นที่ห่างไกล แต่กลับมาเยี่ยมบิดาบุญธรรมก็คือโจวเอินไหลที่ปักกิ่ง ทั้งสองคนถูกควบคุมตัวโดยเรดการ์ดและกำลังพลของหลินเปียวนายพลผู้มีอำนาจเป็นอันดับที่สามของจีนซึ่งตอนนี้ก้าวขึ้นมานะครับเป็นบุคคลที่มีอำนาจอย่างเป็นทางการอันดับสองรองจากเหมาเจ๋อตงไปแล้ว จำได้ไหมครับหลินเปียวในตอนนั้นเป็นเหมือนพันธมิตรจำยอมของนางเจียงชิง และหลินเปียวคนนี้ถ้าใครจำได้ช่วงที่เขาไปประจำที่มอสโกเขาเคยตามจีบเธอแต่ถูกปฏิเสธรักจากเธอ หลินเปียวจำเป็นต้องจับกุมเธอและสามีไม่ใช่ด้วยสาเหตุของความอกหักในอดีตนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าหลินเปียวก็คืออีกคนหนึ่งที่จำเป็นต้องเอาตัวรอดด้วยการทำตามน้ำซุนเหวยซื่อถูกควบคุมตัวแยกกับสามีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กล่าวคือปีที่สามแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมหลังจากที่เธอถูกควบคุมตัวในคุกนานเจ็ดเดือน ในที่สุดโจเอินไหลบิดาบุญธรรมก็ทราบว่าซุนเหวยซื่อตายในเรือนจำ สิบห้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ด้วยวัย สี่สิบเจ็ด ปี สภาพศพเป็นที่น่าเวทนายิ่งถูกล็อกกุญแจมือทั้งที่ข้อมือและข้อเท้าร่างกายเปลือยเปล่าเพราะถูกทรมานเป็นเวลายาวนาน แม้จะไม่ได้มีการบันทึกอย่างเป็นทางการแต่จากปากคำของผู้ที่อยู่ในเรือนจำได้รับการยืนยันว่าผู้คุมระดับสูงลงมือข่มขืนเธอ และจากนั้นให้เจ้าหน้าที่อื่นๆรวมถึงผู้ถูกคุมขังคนอื่นเวียนกันข่มขืนเธอตลอดเวลาที่ถูกจองจำมีคำสั่งจากเบื้องบนให้ทรมานเธออย่างต่อเนื่องแต่ห้ามฆ่า ข้อหาของเธอคือการทรยศต่ออุดมการณ์ของการปฏิวัติชนชั้นผู้ถูกกดขี่ โจวเอินไหลผู้เป็นบิดาบุญธรรมทราบข่าวการตายขอให้มีการชันสูตรพลิกศพโดยทันทีครับแต่นางเจียงชิงสั่งการให้ผู้คุมที่เรือนจำเผาศพของเธออย่างรวดเร็วและเอาขี้เถ้าไปโปรยไม่ให้เหลือหลักฐานใดๆ เชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับซุนเหวยซื่อผู้มีศักดิ์เป็นบุตรสาวบุญธรรมของโจวเอินไหลนายกรัฐมนตรีหากแต่เชื่อว่าน่าจะเกิดกับคนอื่นๆจำนวนนับไม่ถ้วน อันที่จริงแล้วครับคนเราแม้ว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับอุดมการณ์ใด การฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมันไม่ใช่วิสัยของอารยชน และมันคงไม่มีคำอ้างใดๆของอุดมการณ์ใดที่จะชอบธรรมเพียงพอที่จะทำกับมนุษย์ด้วยกันแบบนั้น ไม่เพียงแต่ซุนเหวยซื่อครับแต่บุตรบุญธรรมของท่านอีกคนหนึ่งก็คือซุนหยางถูกจำคุกและตายในคุกเช่นเดียวกัน ในขณะที่บุตรบุญธรรมสองคนที่เป็นชาวไทย ก็คือบุตรและบุตรีของคุณสังพัฒโนไทยผู้เป็นที่ปรึกษาของจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้ครั้งหนึ่งเคยแนะนำให้รัฐบาลไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผู้เป็นมิตรกับโลกเสรีนำโดยสหรัฐรักษาสัมพันธ์กับจีนเอาไว้ด้วยการส่งตัวประกันไปแสดงความจริงใจ ตัวประกันสองคนที่ถูกส่งไปก็คือบุตรและบุตรีของท่านเองก็คือคุณวันวัยและคุณสิรินพัฒโนไทยที่ไปอยู่เมืองจีนและถูกรับเป็นบุตรบุญธรรมของนายกรัฐมนตรีโจวเอินไหลตั้งแต่กลางทศวรรษที่ห้าสิบทั้งสองท่านได้รับการดูแลโดยท่านเลี่ยวเฉิงจื้อ ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมนั้นคุณวันวัยถูกเนรเทศออกจากจีน สาเหตุเพราะว่ากลุ่มปฏิวัติมองว่าท่านทรยศต่ออุดมการณ์คอมมิวนิสต์เพราะถูกส่งมาจากประเทศไทยที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาในขณะที่คุณซิรินยังคงอยู่ในจีนในยุคที่ทุกอย่างน่าสะพรึงกลัวทุกคนอยู่ภายใต้สายตาของเรดการ์ดที่เพ่งโทษคนรอบตัวไม่มีอะไรคลาดสายตาพวกเขาได้ แต่ตัวท่านครับได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพปลดปล่อยประชาชนออกจากปักกิ่งลี้ภัยไปยังเขตชนบทของมณฑลเหอเป่ยซึ่งก็คือมณฑลที่ตั้งปักกิ่งนั่นแหละครับกว่าหนึ่งปีก่อนที่จะกลับมาที่ปักกิ่งอีกครั้งก่อนที่จะหนีไปที่ลอนดอนในช่วงที่ไฟแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมคุโชนอย่างรุนแรง คุณสิรินท่านบรรยายถึงประสบการณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ในหนังสือมุกมังกรฉบับนี้โดยสำนักพิมพ์นานมีนะครับโดยละเอียด คุณสิรินเล่าว่าระหว่างที่แก๊งสี่คนครองเมืองตัวท่านติดต่อท่านโจวเอินไหลแต่ท่านเลี่ยวเฉิงจื้อผู้ที่เป็นผู้ให้อุปการะคุณท่านในจีนไม่ได้เลย ท่านเลี่ยวเฉิงจื้อถูกควบคุมตัวไว้ในเรือนจำทั้งที่ป่วย ในขณะที่ท่านโจวเอินไหลนั้นได้คุยกับคุณสิรินบุตรบุญธรรมเพียงแค่ครั้งเดียวหลังจากการปฏิวัติวัฒนธรรม และแนะนำให้คุณสิรินหนีออกไปจากเมืองจีนเร็วที่สุด และบอกว่าตัวท่านโจเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยทุกคน ที่ท่านอยากจะช่วยได้เพราะสถานการณ์มันบีบบังคับ มีบุตรบุญธรรมอีกหนึ่งคนครับที่ถูกรับมาเลี้ยงแต่โชคดีหน่อยครับที่ว่าเป็นวิศวกรไฟฟ้าและมีภารกิจสำคัญในการสร้างโรงไฟฟ้าที่ปักกิ่งอันเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งครับจึงต้องเดินหน้าต่อไปและทำให้ตัวเขารอดพ้นจากการถูกจับกุมบุตรบุญธรรมคนนี้แซ่หลี่ครับ ชื่อคำเดียว ว่าเผิง ที่แปลว่านกใหญ่ บุตรคนนี้เป็นบุตรบุญธรรมนะครับน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ประสบชะตากรรมในช่วงนั้นและบุคคลท่านนี้ต่อมาก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคที่จีนกลับสู่ภาวะปกติในยุคผู้นำรุ่นที่สองท่านผู้นี้แซ่หลี่ชื่อตัวเรียว่าเผิงก็คือนายกรัฐมนตรีหลี่เผิงนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจนะครับเรื่องราวท่านหลี่เผิงบางส่วนนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับใน episode ว่าในเรื่องของเทียนอันเหมิน คำถามต่อมาครับ สถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้จะคลี่คลายอย่างไร ท่านโจวเอินไหลวางตัวอย่างไร ใช้อำนาจในการช่วยเหลือบุคคลอื่นอย่างไร เหตุไฉนท่านเติ้งเสี่ยวผิงจึงสามารถที่จะกลับมามีอำนาจบนแผ่นดินจีนได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนผันไป สิ้นสุดยุคแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมที่น่าสะพรึงกลัวตอนหน้ามาติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.